สำนักงานเกษตรจังหวัดศรีสะเกษจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เพื่อบริการและให้คำปรึกษาแก้ปัญหาด้านการเกษตรแบบครบวงจร นายสุพิชัย ลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่า วันที่ 18 ธันวาคม 2566 ที่บริเวณหอประชุมโรงเรียนไพรบึงวิทยาคม อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงษ์ สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในพื้นที่ห่างไกล ได้เข้าถึงบริการทางวิชาการในการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรแบบบูรณาการอย่างครบวงจร อีกทั้งสอดคล้องกับปัญหาความต้องการของเกษตรกร โดยร่วมมือระหว่างนักวิชาการเกษตรของหน่วยงานต่างๆ ของส่วนราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในแต่ละสาขา ทั้งด้านพืช สัตว์ ประมง ดิน น้ำ บัญชี และสหกรณ์ เปิดบริการในลักษณะคลินิกต่างๆ ให้ผู้ที่สนใจเลือกเข้ารับบริการตามที่ต้องการ เป็นต้นว่าคลินิกพืช คลินิกดิน คลินิกสัตว์ คลินิกประมง คลินิกสหกรณ์ คลินิกบัญชี คลินิกชลประทาน คลินิกกฎหมาย คลินิกเกษตรและสหกรณ์ คลินิกข้าว คลินิกหม่อนไหม คลินิกยางพารา และบริการด้านการอารักขาพืช โอกาสนี้ส่วนราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังได้รณรงค์วันดินโลกประจำปี 2566 ดินดีน้ำดีชีวีมีสุขอย่างยั่งยืน พร้อมประกาศเจตนารมณ์ส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันดูแลรักษาดินและน้ำอย่างเหมาะสม โดยเฉพาะเกษตรกรขอให้ไถกลบตอซังและหว่านพืชปุ๋ยสดหลังฤดูทำนา ด้วยการหว่านปอเทืองและพืชตระกูลถั่ว เพื่อเพิ่มธาตุอาหารในดิน ลดการใช้ปุ๋ยเคมี ลดการเผาตอซัง ลดภาวะฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 รวมไปถึงลดภาวะโลกร้อนอีกด้วย ที่สำคัญช่วยสร้างรายได้จากการจำหน่ายผลผลิตจากพืชปุ๋ยสดที่เก็บเกี่ยวเป็นรายได้เสริมหลังฤดูทำนาอีกทางหนึ่งด้วย ซึ่งในปีนี้คาดว่าจะมีการไถกลบตอซังและหว่านพืชปุ๋ยสดประมาณ 1 ล้านไร่ วัชรพงษ์ อิ่มทองสุขถ่ายภาพ จิตรภาส กล้วยนิดข่าว สุพิชัย ลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน